ช่วย
กระดาษโทรมาทวงไอ้นี่พ่อผ้าหนูไปไหน
<laughs>
ผ้าลองเล่นอาบน้ำโอ้โหเป็นหลังคาไก่ไปแล้วลูก
ครับวันนี้นะครับ ขอสวัสดี ทุกๆคนนะครับ เป็นวันหยุดราชการนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ผมก็กลับมาที่เดิมนะครับ โรงเรียนแสนตอวิทยาวันนี้ครับ เป็นงานสาธิตเรื่องของไก่ดำนะครับ ของพี่จำของเรานะครับ ดูนะครับ อันนี้คือไก่ดำทั้งหมดนะครับ ไก่ดำร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเดี๋ยวพี่จำลองจับให้หน่อยครับ
อันนี้
ครับ ลองลองอธิบายตัวอย่างของไก่ดำให้ดูหน่อยครับ
อ่า
พอสังเขป
อันนี้คืออายุคลอดเมื่อวันเมื่อเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราตอนนี้อายุห้าเดือนห้าเดือนกว่าๆแล้ว
ครับผม น้ำหนักอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวเมียก็อยู่ประมาณกิโลสองถึงสามขีดถึงกิโลครึ่งครับ
ช่วงนี้นะครับ
ครับผม พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์พร้อมที่จะไข่อีกประมาณไม่เกินสองเดือนครับ
ครับ
หนึ่งถึงสองเดือนตัวนี้ นี่คือพร้อมแล้ว นี่คือตัวเมีย
อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
ชุดต่อไปครับ ก็ที่ที่ว่าทำแล้วก็ใครที่สนใจ
โอ้
ก็มารับไปตอนนี้ชุดนี้เหลือแค่หนึ่งคู่ เพราะที่เหลือนี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่จะต่อยอดกับพ่อพันธุ์ผมที่มีอยู่แล้วสามตัว
ครับอืม
แต่ผมจะปล่อยให้ได้หนึ่งคู่ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะเข้ามาดู เพราะว่า
ครับ
ต้องปล่อยออกไปเพื่อนำอาหาร <laughs> มาเลี้ยงไก่เหมือนเดิม
<laughs>
ให้ไก่เลี้ยงตัวมันเอง
ตอนนี้พูดพูดถึงเรื่องสนใจไม่สนใจเดี๋ยวตัดไปก่อนเราเราเดี๋ยวเรามาเรียนรู้การเลี้ยงไก่ดำกันหน่อยนึงดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่การฟักไข่ของเขาการออกลูกของเขาเป็นยังไงนะครับพี่ดำครับไอ้พี่จำปาครับไอ้พี่
อืม ครับผม อืม ครับ ครับก็นี่ที่ที่ออกมาจากตู้ฟักไข่ก็ชุดนี้นะครับ
อาจารย์จ้ำอืม อืม
ก็ผมจะอนุบาลอยู่ประมาณสามสาม step ก็คือออกมา ก็มาฟักเป็นลูกเจี๊ยบอีกหนึ่งเดือน แล้วก็ไปขุนอีกสองเดือน แล้วก็จะเข้ามาอยู่ที่นี่ ก็รวมแล้วเป็นสามเดือน
ครับ
ก็ตัวนี้ก็ตอนนี้ก็อายุได้ห้าเดือนครับ
โอเคราคาไก่ดำตอนนี้เท่าไหร่ครับตามท้องตลาด <laughs> เอออยากรู้เหมือนกัน
ท้องตลาดตอนนี้ผมไม่แน่ใจที่ดูรู้สึกจะอยู่ที่กิโลละร้อยห้าสิบบาทล่าสุด
ร้อยห้าสิบบาทโอ้โห
นานนะครับร้อยห้าสิบบาทนี่คือไก่เป็นนะครับ
ครับถ้าชำแหละแล้ว
ชำแหละแล้วน่าจะอยู่ที่ร่วมสามร้อยบาทนะครับ
โอ้โหนี่นะครับคุณผู้ชม
แต่ต้องเป็นสายพันธุ์ที่เป็นไก่ดำแท้จริงๆครับ อันนี้คือไก่ดำสายดำภูพานครับ
สายดำภูพานนะครับโอ้โห
ครับไก่ดำภูพานที่ผมเอามานี่จะเป็นภูพานหนึ่งภูพานสองแล้วก็ภูพานสาม ภูพานหนึ่งก็คือจะเป็นดำแบบนี้ ส่วนภูพานสอง จะออกเป็นสีน้ำตาลครับ เป็นภูพานผสมสายพันธุ์มองโกเลียครับ
ครับ
เขาเรียกภูพานเขาเอาสายดำไก่ดำมองโกเลีย
อืม ครับ
แล้วก็ผสมพันธุ์กัน แล้วก็จะออกมา ส่วนรุ่นสุดท้าย เป็น ไก่ดำภูพานเคยูครับ สีดำไอ้ขนจะเป็นสีขาว
ครับผม
แต่ลักษณะของเนื้อของอะไรก็จะดำเหมือนกันหมด
โอเค นี่นะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับ อยากศึกษาอยากเรียนรู้มาได้เลยครับ ที่โรงเรียนแสนตอวิทยา อันนี้ครับเป็น โรงเรือนสาธิตเล็กๆนะครับ ของไก่ดำภูพานของเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเก็บ ภาพมาให้ชมอีกนะครับสำหรับตัวอย่างไก่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับนี่นะครับ ครับสวัสดีครับ